สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของ Rainy Inspire สิบเก้า นะคะ ค้นหาช่องได้ง่ายๆด้วยการพิมพ์ Rainy Inspire แล้วก็ตามด้วยเลข หนึ่งเก้า นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องแห่งการสร้างสรรค์แรงบันดาลใจด้วยการใช้ไพ่ยิปซีแล้วก็ Oracle นะคะ รวมถึงสัตว์ต่างๆที่ดูแล้วสอดคล้องกันกับการเปิดหน้าไพ่นะคะ จะนำมานะคะ เปิดให้ทุกท่านได้ดูกันว่า เอ๊ะ สถานการณ์ เอาให้กรีดไพ่ได้แล้วนะคะ เล่าก่อนว่าเมื่อ เมื่อครั้งแรกที่อัดคลิปเนี้ยก็คือกรีดไพ่ยังไงก็กรีดไม่ได้นะคะ เพิ่งจะมากรีดได้รอบนี้นะคะ ก็นะคะสำหรับท่านที่เป็นชาวมีนนะคะ ก็คือจะโหราศาสตร์ไทย ศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือว่าศาสตร์ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หรือว่าท่านใดที่มีความรู้สึกว่าอ่านแล้วเนี่ยจริตตรงกับมีนมากกว่านะคะ ก็มารวมอยู่ตรงนี้กับชาวมีนได้เลยนะคะ วันนี้จะเปิดไพ่ดูว่านะช่วงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ชาวมีนนะคะ จะมีหน้าไพ่ขึ้นมาเป็นอย่างไรแล้วก็ไพ่ยิปซีอยากจะบอกอะไรบ้าง สิ่งใดที่รับฟังแล้วดีต่อใจนำไปใช้นะคะ สิ่งใดที่ฟังแล้วรู้สึกแย่ก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะจ๊ะ มาเปิดไพ่ใบแรกกันนะคะ ชาวราศีมีนค่ะ สวยงามมากนะคะ ไพ่เริ่มต้นด้วยความสำเร็จเลยนะ เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ อ่า มาแล้วนะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง เอ อย่างไรนะคะ ห้าเหรียญมา King of Swords อัศวินดาบก็มา ขออนุญาตปรับนิดนึงนะคะ ยิ่งปรับหน้าจอเราก็จะยิ่งกว้างขึ้นกว้างขึ้นเนาะ โอเค ต่อไปค่ะ ไหน อือหือ สู้จังนะ สู้จังลุยจัง บุกจังเลยค่ะ ชาวราศีมีน ถามว่าดีไหม ดี ไม่แย่ อืม เปิดห้าใบนะคะ ไพ่อัศวินขึ้นมาสามแล้วนะ สามในห้าเลยนะจ๊ะ โอ้ ว้าว อุดมสมบูรณ์ดีจัง คุณทำอะไรอยู่ คุณเริ่มอะไรอยู่นะ เรียนว่าคุณมาถูกทางแล้วนะ มันดีมากเลยค่ะ ความรักขึ้นมาให้นะคะ อืม แปดเหรียญนะคะ ควีน อุ้ยตาย คิง โอ้ย โอ้ย เป็นวิวัฒนาการที่แบบเห็นได้ชัดนะคะ เดี๋ยวเลยขออนุญาตขยับให้ อันแบบนี้ดีกว่า เออ นะ จะได้เห็นไพ่ใบสุดท้าย เนาะ จะได้ไม่ลงตกจอมากนะคะ โอเคล่ะ ชาวราศีมีนคะ ช่วงนี้ เอ่อ คุณมีความสัมพันธ์ ไม่ใช่ คุณมีปฏิสัมพันธ์ เออ ต้องใช้คำว่าปฏิสัมพันธ์นะ คุณมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนแบบเยอะแยะมากมายก่ายกองเลย อืม ดูสิ จะวางตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้ละกัน <laughs> อ่ะ ตรงนี้ละกัน คุณมีปฏิสัมพันธ์กับ กับบุคคล บุคคลในแวดวงเดียวกันไหมคะ ในแวดวงเดียวกัน อาชีพเดียวกัน หรือไม่ก็เป็นคน เอ่อ แวดวงต่างกัน แต่ว่าอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือว่าเคยทำอะไรแบบเหมือนกันคล้ายกัน ทำอาชีพเดียวกัน ชอบอะไรเหมือนกัน หรือไม่ก็รู้สึกว่ากำลัง เอ่อ รวบรวมคนมาทำอะไรด้วยกัน อ่ะ สักอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ซึ่งถามว่าประสบความสำเร็จไหม คือตัวคุณอ่ะเป็นคนที่แบบมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ทำอะไรประสบความสำเร็จอยู่แล้ว เพราะว่าตัวคุณมีไพ่ธาตุไฟขึ้นเยอะมาก แล้วมันก็เลยทำให้คุณเป็นคนแบบค่อนข้างที่จะแบบกระตือรือร้น กระตือรือร้นมาก พุ่งทะยานมากแบบเหมือนช่วงนี้ไฟลุกโชน แล้วก็ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แล้วถ้าคุณทำเป็นกลุ่ม ซึ่งมันต้องเป็นกลุ่มอยู่แล้วเนี่ย เหมือนเหมือนมางานเลี้ยงสังสรรค์เลยเนี่ย ก็คือไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะนะ ถามว่าศีลเสมอกันไหม ก็คือศีลเสมอกันอย่างที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่เนี่ยอัศวิน อัศวินที่แบบเป็นคนที่เก่งด้านการแก้ปัญหา เก่งด้านกลยุทธ์ เก่งด้านการแบบประนีประนอม เก่งด้านการใช้ความคิดสร้างสรรค์ รวมไปถึงนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งดีมาก ดีมากๆ มีคนคอยดูแล มีคนคอย support ให้นะคะ ซึ่งมันมีความรู้สึกว่าพอ พอเริ่มได้ เริ่มมี เริ่มอะไรแล้วเนี่ย คุณเริ่มมาจากความไม่มีอ่ะ คุณเริ่มมาจากความขาด ความที่รู้สึกว่าตัวเองต้องใฝ่หา ต้องกระตือรือร้น ต้องได้อ่ะ แล้วมันก็ได้อย่างที่คุณตั้งใจที่จะได้จริงๆด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกดี ดี อ่ะ ดีเลยนะ สำหรับหน้าที่การงานนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ แน่นอนว่าคุณเป็นคนขยันทำ คุณเก็บ คุณเก็บหอมรอมริบ คุณค่อนข้างที่จะแบบอุดมสมบูรณ์เลยอ่ะ อุดมสมบูรณ์เลย เรียกได้ว่าอีก อีกนิดนึงคือเต็มแม็กแล้วค่ะ เก้าเหรียญ <coughs> ขอโทษค่ะ เก้าเหรียญไพ่ใบนี้มันมันคือความอุดมสมบูรณ์อะถ้าเป็นผู้หญิงก็คือแบบ คือแบบไม่ต้องมีคู่ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องมีใครก็ได้คือคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณทำคุณมี คุณเก็บนะคะ คุณสร้างสรรค์ทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง คุณมีอิสระเสรีที่จะใช้ชีวิตวางแผนชีวิตตัวเอง คุณจะจับจ่ายใช้สอย คุณจะสร้างสรรค์สิ่งใดมันก็ออกดอกออกผลเห็นไหม เยอะแยะเลยนะคะ เก้าเหรียญเลยนะคะ ไพ่ไพ่ขั้นสุดที่ดีที่สุดคือสิบเหรียญ คุณคิดดูว่าตอนเนี้ย คุณอะ มีเก้าเหรียญแล้วนะ ขาดอีกแค่เหรียญเดียวค่ะ หรืออีกในนึงก็คือ เอ่อ ชาวมีนชีวิตคุณตอนนี้มันโอเคมากเลย ก็คือเนี่ย พองานมันได้ พองานมันดี พองานมันมาแล้วเนี่ยค่ะ มันเหมือนว่าชีวิตคุณอะ มัน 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 almost completely แล้วอะ มันใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้ว มัน มันขาดอะไร มันขาดไปเหรียญเดียว ขาดไปอีกแค่เหรียญเดียวเท่านั้น ถามว่าเหรียญนั้นที่ขาดคืออะไรนะคะ ก็เนี่ย คุณลองดูซิว่าเหรียญที่ขาดคืออะไร เห็นเห็นเลย ใช่ เหลือแค่ในส่วนของความรักคู่ครองเท่านั้นเองนะคะ พอกลับมาดูในส่วนของเรื่องความรักก็คือเราจะทิ้งใบนี้ไปไม่ได้ <laughs> คือเราเห็นเลยอ่ะ เราเห็นเลยว่า ว่า เอ่อ หนึ่ง คุณมีอดีตที่เจ็บปวดมากับความรักนะคะ คุณเป็นคนที่ เอ่อ ตั้งใจที่จะมอบที่จะสร้างสรรค์อะอะไรสักอย่างอะ คุณมีความสัมพันธ์มีอะไร เหมือนคุณยื่นความรู้สึกดีๆให้กับใครบางคน นะคะ หรือ คุณมีความรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะสร้างอะไรแล้วกับใครบางคนนะ คุณยื่นให้เขา แต่ อันนี้ก็ก็แยกไปได้อีกนะ แต่คนคนนั้นเขาไม่รับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามของคุณนั้นเขาอาจจะมีความรู้สึกแบบเจ็บปวดอะไรมาก่อนนะคะ ส่วนหนึ่งหรือคุณยื่นให้เขาแล้ว แล้วเขาก็ไม่รับ อาจจะด้วยเขารับเพราะเขาไม่พร้อม หรือคุณอยากจะยื่นอะไรให้ใครแต่คุณไม่พร้อม นะ ถ้าคุณเป็นผู้ให้คือผู้รับของคุณอาจจะยังไม่พร้อม แต่ถ้าคุณเป็นผู้รับ คนที่เขามาให้เขาดันเอามาให้ในตอนที่คุณกำลังเจ็บ คุณก็เลยไม่พร้อมที่จะรับเช่นเดียวกัน ถามว่าเจ็บเรื่องอะไรค่ะ ก็เรื่องหัวใจนี่แหละเนี่ยเห็นไหมก็เห็นเห็นอยู่ว่าว่าเจ็บเพราะอะไรนะคะ อาจจะเป็นเป็นเรื่องแบบ มันจู้จี้จุกจิกมาขีดข่วนในหัวใจมาอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็ทำให้รู้สึกว่ายังยังไม่อยากยังไม่อยาก ให้ความสำคัญอะไรกับความรักเนี่ยตอนเนี้ยคุณก็เลยตั้งหน้าตั้งตาที่จะแบบสร้างสรรค์ทำงานเก็บเงินเก็บทองมุมานะมาที่เรื่องความรักกับเรื่องการเงินก่อน มันก็เลยทำให้ตอนนี้ชีวิตอะมีความรู้สึกว่าอืม มันได้แล้วมันมีแล้วมันครบทุกอย่างแล้วอะ จะทำอะไรต่อดีอะเนี่ยมันเหลือความรักเนี่ยค่ะ งานเงินได้นะคะ คุณโอเคอะชีวิตครอบครัวเหลือเหลือเหลือ วันนี้เป็นอะไรลิ้นรัวเหลือเกิน เหลือครอบครัวอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เหลือความสมบูรณ์นะคะ เหลือความรัก ถามว่าในชีวิตคนเราเนี่ยมันมีอะไรที่จะเติมเต็มบ้างใช่ไหม มันก็มีแค่การดำเนินชีวิตทั่วไป หน้าที่การงานใช่ไหมคะ การเงินนะ ความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ ในส่วนของความสัมพันธ์ ความรัก การสร้างครอบครัว ไพ่เก้าเหรียญบ่งบอกว่าทุกอย่างรอบตัวของคุณตอนนี้มันได้ มันใช่ มันโอเคแล้วค่ะ คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณรักตัวเอง คุณสร้างพื้นฐานชีวิตครอบครัวตัวเอง ไม่ได้หมายความว่ามั่งคั่งร่ำรวยมีเงินมีทองทรัพย์สินอย่างเดียวนะคะ บางคนฐานะปานกลาง แต่คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณ มันก็เป็นความหมายของไพ่ใบนี้เช่นเดียวกัน โดยที่มันขาดไปแค่อันเดียว มันขาดไปแค่อันเดียวแล้ว แล้วมันก็เหมือนเป็นปมในใจคุณด้วยอ่ะ คุณอาจจะเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเนี่ยความรักนะคะ จะว่ามือที่สามมันก็ มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวอ่ะ คือ คือความรักมัน มันมีอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้รู้สึกว่ามันเจ็บ มันปวด มันเหมือนพอ พอมาคิดถึงเรื่องนี้พออะไรปุ๊บ เหมือนมีแผลอะไรที่แบบคอยสะกิดอยู่ตลอดเวลาให้มันรู้สึกเจ็บอะ คุณก็เลยเลือกที่จะวางมันไว้ก่อนแล้วก็เลยมาตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ซึ่งถามว่ามันดีไหม มันก็ให้ผลดีนะคะ สังเกตได้ว่า สังเกตได้เลย อ้า ทำไมวันนี้ เอาใหม่ <coughs> สังเกตได้เลยว่าตั้งแต่เปิดไพ่มา หกเจ็ด กลุ่มจากราศีเนี่ยนะคะ ทุกราศีค่อนข้างมีทางออกให้ชีวิตตัวเองที่แบบดีมากนะคะ เปิดมาหกอ่ะ ห้าราศีคือแบบโอเคมากเลยกับการที่แบบพอทุกคนมีปัญหาเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์ ทุกคนเลือกที่จะวางตรงนั้นไว้ แล้วก็ไปทำมาหากินน่ะ ไปคิดถึงลู่ทางอื่นๆแทนนะคะ ทีเนี้ยพอลู่ทางอื่นๆมันดีขึ้นชีวิตหน้าที่การงานดีขึ้นจิตใจเราโปร่งใสขึ้น มันก็จะดึงความรักให้ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณเป็นคนที่สู้อ่ะ สู้มาก สู้แบบฟันน่ะ คุณฟันปะฉะดะแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย มัน มันสำเร็จแบบไม่ยากอยู่แล้วอะ ด้วยความที่เรา ตัวคุณเองเนี่ยเริ่มจากความที่ ไม่มี มีน้อย มีความรู้สึกว่ามีไม่เท่าคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกเงียบเหงา เปล่าเปลี่ยว วังเวง คุณ คุณเริ่มมาจากตรงนั้น แล้วก็เอามันมาเป็นแรงผลักดันในการที่คุณจะสู้อะ แล้วสู้แบบมีคน มีคนช่วยเหลือ มีคนดูแล มีผู้คนหลากหลายสัญชาตินะคะ มา มารุมมาตุ้ม <laughs> ใช้คำว่ามารุมมาตุ้ม คุณกำลังทำอะไรอยู่เหรอ คุณกำลังวางแผน มีโปรเจกต์ มีอะไรใหม่ๆหรือเปล่า ทำไม ทำไมเนี่ยคุณเกี่ยวพันกับผู้คนแบบเยอะแยะมากมาย มากหน้าหลายตานะคะ ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ดี ประสบสำเร็จ ประสบความสำเร็จด้วยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรในกรณีที่คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะทำให้มันดีขึ้นหรือทำอะไรได้บ้างนะคะ เอ่อ ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ โอเค ธุรกิจได้ เกี่ยวข้องกับผู้หญิงได้ ความงาม ศิลปะ กิจกรรมนะคะ ความสุนทรีได้ ทำงานเกี่ยวกับนี่ใบนี้มาก็บอกอยู่แล้วว่า ทำเกี่ยวกับ ต่างชาติต่างภาษาได้ คุณทำได้ มีผู้คนคอยช่วยเหลือแล้ว แล้วเป็นที่น่าแปลกใจว่าทุกคนในกลุ่มของคุณนะคะ เป็นคนที่มีเป้าหมายเดียวกันทั้งหมดเลย เกือบจะทั้งหมดเลยนะคะ มีเป้าหมายเดียวกันหมดเลย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือนะคะ หากคุณอยากอยากจะทำอะไรให้มันแบบเสริมเสริมดวง ใช้คำว่าเสริมดวงเหรอ เสริมความมั่นใจ ดีกว่า มีความรู้สึกว่าอยากจะทำอยากจะเสริมความมั่นใจของตัวเองนะคะ ก็แนะนำนะคะ ให้ไปบริจาค ช่วยเหลือนะคะ บุคคลที่ ยากไร้หรือบุคคลที่มีน้อยกว่าตัวเราเองนะคะ ให้ความช่วยเหลือเขานะคะ อาจจะเป็นแบบ เอ่อเป็นเด็กน้อยเป็น ในส่วนของ สถานสงเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะช่วยเสริมเสริมคุณได้ เพราะว่าทุกไพ่ไพ่ทุกใบอ่ะของคุณดีหมดเลย มีแค่สองใบเท่านั้นเอง ซึ่งเรนไม่อยากเอาสองใบเนี้ยเป็นหลัก เรนอยากให้เขามาเป็นตัวเสริม อยากให้มาเป็นใบเสริมให้คุณมากกว่าว่า ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรสักสิ่งอย่างหนึ่ง ทำงานร่วมกับคนเยอะๆ เป็นโปรเจกต์ใหญ่ แล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการที่จะไปในทางเดียวกันด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีต้องสร้างนอกจากความร่วมแรงร่วมใจแล้วมันก็คือความมั่นใจด้วยที่จะต้องมีนะคะ การเสริมสร้างแรงมั่นใจการทำบุญนะคะ ก็คือนี่แหละ แล้วก็อาจจะเป็นบริจาคเกี่ยวกับเครื่องช่วยช่วยกระตุ้นหัวใจช่วยสร้างหัวใจอะไรประมาณนี้นะคะ เช่นเดียวกันในส่วนของสุขภาพร่างกายถามว่าร่างกายคุณจะต้องระวังอะไรไหมก็เอาเด่นๆเลยก็คือระวังเกี่ยวกับระบบภายในเกี่ยวกับหัวใจนะคะ ระบบเลือด ระบบหมุนเวียนโลหิตนะคะ ระบบ ภายในของร่างกายอะ น้ำเลือดน้ำเหลืองต่อมใดๆก็แล้วแต่นะคะเนี่ยโดยเฉพาะหัวใจแล้วก็ ระมัดระวังในส่วนของอุบัติเหตุนะคะ ขับรถขับราระวังนะเพราะว่าเพราะว่าคุณมีเกณฑ์แบบว่าขับรถขับราเยอะมากนะคะบางครั้งขับช้าบางครั้งขับเร็วแต่ว่าบางทีก็ตะบึงหึ่งห่อเลยนะคะขับรถให้ช้านิดนึงนะคะชาวราศีมีนจ๋านะระวังตรงนี้นิดนึงด้วยนะคะอ่ะครบการเงิน การเงินดีไหมหรอบอกแล้วเนาะการเงินก็ ก็อยู่ได้อะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะไม่มีใครก็อยู่ได้บางทีด้วยความที่ว่าทุกอย่างมันพร้อมอะ เหมือนกับบางคนมีความรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตคุณดีคุณคุณโอเคคุณสามารถทำได้สิ่งอะไรก็ได้คือคุณเป็นคนที่มีทัศนคติคิดบวกอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่ทำงานหนัก ไม่เคยไม่เคยได้อะไรมาโดยไม่ต้องลงมือทำ <coughs> คิดอีกแง่หนึ่งก็คือต้องเหนื่อยอ่ะต้องต้องต้องเหนื่อยถึงจะได้เงินนะคะแต่ว่า แต่ว่าคุณมีพรวิเศษอยู่ในตัวอยู่แล้ว คุณมีพื้นฐานคุณมีคนคอยสนับสนุนคุณมี คุณมีวัตถุดิบหลัก ในการที่จะประสบความสำเร็จอยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของการงานการเงินนะคะแล้วก็ในส่วนของความรักเช่นเดียวกันมันดูแบบเอาอย่างนี้ ไหนๆมาดีและอ่านดีๆแล้วกันมันจะเป็นอะไรที่โรแมนต์แล้วก็โรแมนติกมากเลยถ้าสมมติว่าตอนนี้คุณไปชอบใครอยู่หรือเปล่า คนที่คุณชอบเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาเจ็บปวดเคยมีปัญหาเคยมีอดีตมีความหลังฝังใจ มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะดูแลอยากจะ take care เขานะคะมีความสัมพันธ์ดีๆไปหยิบยื่นให้เขาอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้มองแบบ น่ารักน่ารักมองแบบ โลกสวยมองแบบสำหรับคนที่ <coughs> เป็น puppy love ละกันเป็นรักครั้งแรกนะคะซึ่ง ไอการที่จะมองแบบ dark dark อ่ะอาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนเข้ามาหาคุณนะคะมีคนเข้ามาหาคุณนะเป็นคนต่างชาติข้ามน้ำข้ามทะเลแดนไกลมาหาคุณ นะคะ เอ่อ <laughs> เอาความเป็น บุคคลส่วนเกินมาให้คุณ อ่ะ อาจจะเป็นคู่ของคุณอยู่แล้วแล้วก็เอาอีกบุคคลหนึ่งเข้ามาหรือเขามีอีกคนอื่นอยู่แล้วแล้วก็เอาคุณเนี่ยเข้าไปร่วมเพิ่มในความสัมพันธ์อันนี้ก็ตีได้สองอย่างสำหรับไพ่ใบนี้นะคะแต่ถามว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมันมันเป็นเมนหลักของคุณไหมก็ไม่มันเป็นเรื่องกวนใจคุณมากกว่าเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดรำคาญมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยกับกับการให้การรับหรือว่ากับการที่จะต้องไปนั่งแบบอะไรกับเขานักหนาวะอะไรประมาณนี้คุณจะออกแนวแบบไม่ค่อยไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของหัวจิตหัวใจความรักหรืออะไรเลยนะคะนี่แหละ ก็ทำมาหากินอย่างเดียวนะคะช่วงนี้นะแปดเหรียญเก้าเหรียญพัฒนาการค่อนข้างที่จะดีมากเรียกได้ว่าสามารถดำเนินชีวิต มาอย่างถูกต้องแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าคุณกำลังเริ่มทำอะไรอยู่มันถูกต้องแล้วแล้วมันก็ค่อยๆเติบโตด้วยค่ะก็คือปกติไพ่เนี่ยมันจะเริ่มจากจากเอจใช่ไหม แต่คุณไม่ได้มีเอจคุณเป็น Knight คุณเป็นอัศวินเลยพอจาก Knight ปุ๊บมันขยับมาเป็น Queen พอขยับมาเป็น Queen ปุ๊บณสุดท้ายคุณได้เป็น King เลยค่ะ King of Wands นะคะซึ่งก็คุณจะค่อนข้างที่ประสบความสำเร็จนะคะในกิจการงานที่คุณกำลังทำในโครงการหรือในโปรเจกต์ที่คุณกำลังมีอยู่และที่สำคัญก็คือมันเป็นการช่วยเหลือของคนหลายๆคนเนาะคนหลายๆคนเข้ามาเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาหยิบยื่นความ ความอะไรเดีย หยิบยื่นแนวทางความคิดความร่วมมือเพราะว่าทุกคนอะ มี มีแนวทาง นะคะมีเป็นแบบ you action with the same goal อะนะคะทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันทั้งหมดเลย และมันก็จะดีนะคะมีโอกาสสำเร็จโด่งดังถ้าคุณเป็นศิลปินก็มีชื่อเสียงมีอะไรที่แบบ ไปต่างประเทศได้นะ นะชาวต่างประเทศได้นะ แล้วก็หรือไม่ก็โปรเจกต์หรืองานของคุณทำเนี่ยอาจจะมีมือดีมีคนกำลังจ้องมองนะคะอยู่ก็ได้นะเผื่อว่าทำงานแล้วโปรเจกต์นี้ปังเลิศนะคะได้เงินนะคะเป็นที่ต้องตาต้องใจยังไงก็อย่าลืม Rainy ละกันนะจ๊ะ <laughs> ไม่เกี่ยวมา Heaven on Earth Heaven on Earth ขอสามใบนะคะ Heaven on Earth มีอะไรอยากจะ บอกกล่าวนะคะแนะนำชาวราศีมีนบ้างเนาะขอสามใบนะจ๊ะ เฮ้ย ดูดีอ้ายดีอ่ะ ดีอ่ะสี่ไม้เท้าอีกแล้วอ่ะ เห็นไหมอะคุณ หกไม้เท้ากับสี่ไม้เท้ามีความหมายแบบใกล้เคียงกันมากเลยนะคะประสบความสำเร็จค่ะมันต้องมาแล้วค่ะนะมีความสำเร็จมี แบบโอ๊ยดีอ่ะ <coughs> ดีอ่ะจะมีการสังสรรค์รื่นเริงจะมีเอ่อ สิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังทำมาเนี่ยมันกำลังจะเดินเข้าสู่ความสำเร็จแล้วนะจ๊ะ อีกนิดเดียวนะคะอีกนิดเดียวใบที่สองอ้าวเจ็ดถ้วยอืม อันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าคุณจะกลายเป็นคนมีทางเลือกนะคะมีทางเลือกมีตัวเลือกมีช้อยมีอะไรเข้ามาให้คุณได้แบบจัดการเลือกสรรอย่างมากมายนะคะ choose it well เลือกให้ดีเลือกให้ดีนะคะเพราะว่าคือไพ่ใบนี้พอมันมาอยู่คู่กันมันเลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์เอ่อไม่ใช่ความสำเร็จของคุณที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมามันเกิดขึ้นมาแบบอย่างดีอะอย่างใช่อย่าง perfect คือพอคนเรามัน perfect ปุ๊บมันก็จะมีทางเลือกอะไรต่างๆเข้ามาให้คุณมากมายสิ่งของมีค่านู่นนี่นั่นนะคะสิ่งกำนันแต่อีกนิดนึงของของไพ่ใบนี้ก็คือความที่มันมีทางเลือกเยอะมีพร้อมมีได้มีอะไรแล้วเนี่ยคุณจะต้องใช้สติในการพินิจพิจารณาแล้วก็เลือกให้ดีนะ ถามว่ามันดีไหมมันดีมันดีทั้งหมดแหละแต่ มันจะต้องมีอันดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเพราะฉะนั้นแปลได้อีกทางหนึ่งก็คือถ้าคุณประสบความสำเร็จแล้วมันก็อาจจะมีลู่ทางมีงานมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายให้คุณได้เลือก จงลำดับความสัมพันธ์ ไม่ใช่เอาใหม่จงลำดับความสำคัญนั้นให้ถูกต้องว่าควรทำอะไรก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อที่คุณจะได้ไม่สูญเสียนะคะคุณจะได้ไม่ lost อะไรในสิ่งที่คุณต้องการทั้งหมดนะจ๊ะอ่ะใบที่สามใบสุดท้าย Hangman นี่ไงเห็นไหม เห็นไหม มันเหมือนสูงสุดคืนสู่สามัญเลยนะ ภายใต้ก็เป็น Queen of Wands ก็ยังดีอยู่ยังไม่มีอะไรที่จะบอกว่าไม่ดีนะคะก็ยังดีอยู่ก็คืออย่างที่บอกว่าพอพอมันประสบความสำเร็จปุ๊บเนี่ยพอทุกอย่างมาถึงขีดสุดปุ๊บมันก็เป็นในช่วงกอบโกยผลประโยชน์ไม่ได้บอกให้ไม่กอบโกยนะคะคือมันมันเป็นธรรมดาของมนุษยชาติอยู่แล้วที่เวลาคุณลงทุนลงแรงตั้งใจในการที่จะทำอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยพอมันได้ผลประโยชน์มาพอมันมีกำไรพอมันมีความสุขอะไรเข้ามาก็จงเสพความสุขนั้นอย่างเต็มที่ นะคะทำงานเหนื่อยเต็มที่เราก็จะต้องมีความสุขอย่างเต็มที่เช่นกันเพียงแต่คนเราเมื่อประสบความสำเร็จเมื่อคุณเป็นจุดเด่นแล้วมันจะมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาหาคุณเพียงแค่คุณเห็นไหมหยุดก่อน คิดก่อน แล้วก็ลำดับความสัมพันธ์นั้นให้ดีๆความสำคัญไม่ใช่ความสัมพันธ์ลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆที่เข้ามานั้นให้ดีๆค่ะเบรกนะคะ take a break ตัวเองนิดนึงนะคะอย่าพึ่งอย่าพึ่งหลงละเลงอย่าพึ่งได้มาปุ๊บแล้วแบบโอ้โหมันแบบในใจฉันได้แล้วแล้วฉันจะไปฉันจะอย่าพึ่งนะคะ เบรกก่อนยิ่งมีอะไรหลายๆ <coughs> ฉันเป็นอะไรเนี่ย มีความรู้สึกว่าอยากพูดอยากบอกเอ่อความรู้สึกก็คือนั่นหน่อยอะก็คือถ้ามีอะไรที่ที่เข้ามาหาคุณมากมายหลากหลายอย่างนะคะ มันแน่นอนแหละคนเรามันอยากได้ทั้งหมดอะเข้ามาเจ็ดอย่างมันก็อยากได้เจ็ดอย่างอะเข้ามาสิบอย่างมันก็อยากได้สิบอย่างดังนั้นคุณต้อง manage ตัวเองว่าจัดการตัวเองว่าคุณจะทำยังไงเรียงลำดับยังไงเพื่อที่คุณจะไม่สูญเสียอะไรไปสักอย่างหรืออะไรที่จำเป็น จำเป็นสำคัญที่สุดสำหรับคุณคุณก็เลือกสิ่งนั้นมาก่อนอะไรที่จำเป็นน้อยอะไรที่มันสุดมือคว้าอะไรที่มันทำไม่ได้ก็ต้องปล่อยอะไรปล่อยได้ก็ต้องปล่อยอะไรหยิบได้ก็ต้องหยิบมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องคิดนะคะคิดห้อยหัวแล้วเลนขอแนะนำนิดนึงนะอันนี้เลนเห็นเลนเห็นโอเคคุณประสบความสำเร็จแล้วนะคะคุณมีทางเลือกของคุณมากมายคุณจัดการทางเลือกได้แล้วทีเนี้ยคุณ ประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะมันไม่ยากแต่ไอการรักษาความสำเร็จไว้เนี่ยโคตรยากนะคะถามว่าแล้วคุณจะรักษามันยังไงนะคะไพ่ใบนี้เป็นอีกหนึ่งไพ่นะที่เลยมีความรู้สึกว่า พันธนาการต่างๆมันหยุดคุณไม่ได้ พันธนาการมันหยุดคุณไม่ได้คุณคุณถูกมัดมือมัดแขนมัดขานะคะแต่สมองคุณยังคิดได้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันเด่นอีกอย่างนึงก็คือการที่ทำให้คุณเนี่ยคิดนอกกรอบนะคะเลยก็เลยมีความรู้สึกว่าในเมื่อคนเรามันประสบความสำเร็จแล้วส่วนใหญ่มันจะถึงทางตันทุกคนเลยคุณเพราะ พอถึงทางตันปุ๊บไม่รู้จะทำยังไงเราจะแก้ไขปัญหายังไงอยู่กับตัวเองคิดให้มากคิด แนวคิดใหม่คิดให้นอกกรอบมากที่สุดค่ะแล้วคุณก็จะยังสามารถนี่เห็นไหมคุณจะยังสามารถ แบบมีไฟลุกโชนยังจะสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาอีกมากมายค่ะเรนคิดว่าใบนี้น่าจะเป็นใบหลักเพราะมันเป็นความสำเร็จที่แบบ มันง่ายสำหรับคุณ เพราะคุณมีทุกคนให้ความร่วมมือนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องมีต้องเป็นก็คือ คุณต้องคิดคุณต้องแปลกคุณต้องแหวกแนวนะคะอีกในหนึ่งก็คือเมื่อคุณอยู่ร่วมกับคนในสังคมด้วยกันเนี่ยทำยังไงที่คุณจะเด่นขึ้นมาทำยังไงที่คุณจะ up level ตัวเองขึ้นมาได้คุณต้องคิดนอกกรอบค่ะคุณต้องคิดให้ไม่เหมือนคนอื่นนะคะมันต้องเป็นความคิดสร้างสรรค์มันต้อง create นะคะอันนี้มันถึงจะมาได้นะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะไพ่ทำดีสมหวังนะคะขออีกสามใบ นะคะ ดีเหลือเกิน ดีมากดีมาก ในเมื่อความรักยังไม่มาก็เอาหน้าที่การงานไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะอ่ะทำดีสมหวังอยากบอกอะไรกับชาวมีเรา ฮ่า เพิ่งจะพูดอยู่แบบแบบ <laughs> อ่า เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เอาจริงดิ โอ้ย คุณเห็นเลนสับให้ใช่ไหมคะ เอ้ยตายละ เอ้ยตายละหลงไหลคลั่งไคล้ เฮ้ย ขอปรับอารมณ์แป๊บหนึ่ง <laughs> โอเคค่ะ ถามถึงความรักความรักก็มาเห็นไหม ไพ่สองใบนี้นะเห็นคุณเห็นไหมคะว่าว่าเขาเรียงกันเลยอ่ะเขาเรียงกันเลย นี่ใบที่ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่เลยนะคะ คือแน่นอนตายตัวไม่เห็นจำเป็นต้องบอกอะไรเลยเนี่ย มันจะ เมื่อที่เมื่อหน้าที่การงานเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพร้อมอะค่ะ คุณประสบความสำเร็จแล้ว เหมือนที่เรนบอกว่า คุณขาดไปแค่อย่างเดียวเนี่ย คุณมีเก้าเหรียญแล้วอะค่ะ คุณขาดไปแค่อย่างเดียวคือ คือคุณขาดในส่วนของความสัมพันธ์แล้วก็ความรักนะคะ เอ่อ ดังนั้นเนี่ย ถามว่าคุณมีไหม คุณมีค่ะ คุณมีโอกาส คุณมีความสัมพันธ์ คุณมีความรักค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องคิดมากนะคะ มีโอกาสได้สร้างคอมมิตเมนต์กันแน่นอนนะคะ แล้วก็ เอ่อ หรือไม่อะ หากคุณมีแล้วเนี่ย ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวสูงด้วยหรือเปล่า หันหลังเข้าหากันหรือเปล่านะคะ เป็น เป็นโทนแบบด้านมืดภายในจิตใจอะ ไพ่คุณขึ้นต้นด้วยเลขห้าทั้งสามใบ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ถ้าถามว่าคุณจะได้คู่ที่ดีไหม คุณได้คู่ที่ดีนะคะ เขารัก เขาเทคแคร์ เขาห่วงใยคุณ คุณโอเคเลยแหละ คุณจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีความสุขนะคะ มาก แต่เดี๋ยว <laughs> แต่อีกแล้ว แต่อย่าลืมนะคะ มันจะมีนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่กำลังจะมีคู่หรือกำลังจะแต่งงาน บางครั้งคุณเป็นคนที่มองไปข้างหน้า มองไปทุกอย่างโดยที่เห็นไหม มือก็ยังจับกันอยู่ แต่ตาคุณมองไปไหนไม่รู้นะคะ ในขณะที่ผู้หญิงอะ สายตายังจับจ้องมาที่คุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณมองงานมองเงินมองอะไรจนคุณไม่ไม่นึกถึงคู่ชีวิตหรือคนที่อยู่รอบข้างเลยอะ คุณอย่าเพิ่งปัดเขาตกไปนะคะ นะ เขายังจะเป็นคู่ชีวิตที่ดีเป็นอะไรให้นะคะ ให้ความสำคัญกันนิดนึงนะคะ อย่าให้ถึงกับต้องแบบ เอ่อ มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ <laughs> อย่าให้ถึงกับต้องแบบหลงรักกันจนหัวปักหัวปำอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ไพ่ดีค่ะ ไพ่ดี ตอนแรกนึกว่าความรักจะไม่ขึ้นแล้ว สุดท้ายความรักก็ขึ้น เป็นชาวมีนนะคะ เป็นคลิปที่พูดนานที่สุด แล้วก็เป็นคลิปที่แบบว่าเหมือนกับแบบอยากพูดอ่ะ มีอยากเล่าอยากพูดจนตัวเองพูดไม่ทันบอกไม่ทันนะคะ ก็เอาล่ะ ราศีนี้ดีค่ะ ทุกอย่างถึงพร้อมรอแค่ความรักเท่านั้นนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วหมดเวลาแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ